Mariza Wellness Clinic เจ็ด ปีแห่งความมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนทุกวันเป็นวันของคุณ Seven Wonder Seven Anniversary of Mariza Wellness Clinic กว่า เจ็ด ปีที่ Mariza Clinic ได้ร่วมสร้างความมหัศจรรย์ให้กับผู้คนดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอก ได้ก้าวไปสู่ปีที่ แปด และปีต่อๆไปอย่างงดงาม Mariza Wellness Clinic คลินิกความงามที่ดูแลสุขภาพและความงามแบบองค์รวม ภายใต้บริษัทสลิงเวลเนสเอเชียจำกัด โดยคุณบุญณภาเตชะโรจน์กุลประธานกรรมการบริหารและมีนักแสดงชื่อดังหมากปริญสุภรัตน์เป็น ambassador Mariza Wellness Clinic มีการจัดงานเฉลิมฉลองภายใต้ชื่องาน Seven Wonder Seven Anniversary of Mariza Wellness Clinic ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มีดาราชื่อดังร่วมฉลอง อาทิซีนุนิวไบร์ทนรภัทรหมากปริญและดาราอื่นๆอีกมากมาย Mariza Wellness Clinic จะก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด กับแคมเปญ Wellness Land ที่ร่วมกับนาคิลิกกับคอนเซปต์รวยสวยปัง ซึ่งนาคิลิกเป็นเหรียญสกุลเงินดิจิทัลในรูปแบบของ Utility Token ที่นำไปใช้ในอุตสาหกรรมความงามและสุขภาพ โดยผสมผสานให้เชื่อมโยงกับศาสตร์ความเชื่อแห่งจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน มีเป้าหมายด้านความงามและสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย และยังมองไปถึงการต่อยอดไปสู่ Wellness Land ที่รวมกับนาคิลิกในการดำรงทุนสร้างเมกะโปรเจกต์ Wellness Land เมืองหลวงด้านสุขภาพและความงามของโลก เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางสุขภาพและความงามที่มีการบริการที่ครบวงจรที่สุดของโลก เรามาฟังคุณปุณณภาเตชะโรจน์กุลประธานกรรมการบริหารพูดถึง Mariza Wellness Clinic และโปรเจกต์ต่างๆในอนาคตกันค่ะ
เอางี้ปีนี้ก็เป็นปีที่ เจ็ด นะคะ ก็มีนวัตกรรมมากมายนะคะ ที่เรานำมาตอบแทนแล้วก็มอบให้กับลูกค้าที่น่ารักนะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ค่ะ Seven Wonder Seven Anniversary นะคะ of Mariza Clinic ค่ะ เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันมหัศจรรย์ของทุกคนค่ะ
เป็นก้าวเข้าสู่ปีที่แปดอย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด ต้องมารอรอลุ้นนะคะว่าเรามีข่าวดีด้วยค่ะ
เออ จะมีพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะ
อุ๊ยใช่คนข้างๆหรือเปล่า
อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเนาะปีที่แปดเนาะค่ะ
เออ อ่
อ่า
เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนไม่มา
า
ต้องให้มารอฟังปีหน้าค่ะ
เออ
อ่า
อ่าวันนี้ได้สองหนุ่มคู่จิ้นมาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้างคะ
ร่วมงานก็เดี๋ยวให้น้องแบบอวยพรนิดนึงดีกว่านะคะ
อ่าค่ะน้องซี
อ่ะเริ่มจากพี่ซีก่อน
ซี
ครับผมก็
เลย
อวยพรด้วยครับผมอวยพรแม่อ้อมดีใจรู้สึกรู้จักแม่อ้อมมานานมากๆแล้วก็อยู่
นี่น่าจะรู้จักกันตั้งแต่ปีแรกของมาริซ่า
หลายปีแล้วครับ ใช่
น้องมาเวทีคุณนุ่นวรนุชด้วย
อ๋อ
เออ
อันนี้
โอ้โห
จำได้จำได้
จำได้ไหมซียังจำได้ไหม
อายุ จำได้จำได้จำได้ครับผมก็ดีใจกับแม่อ้อมด้วยแล้วก็ทาง
จำได้มาจำได้
Mariza Clinic ด้วยนะครับผมก็
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนแบบ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่อ้อมเองหรือพนักงานทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ลูกค้าปังๆนะครับ
ได้ค่ะ น้องนุ่นนิวอวยพรหน่อยลูก
ครับก็
เออ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่ได้มาร่วมยินดีกับแม่อ้อมแล้วก็ Mariza Wellness Clinic ครับก็ขอบคุณแม่อ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่เชิญผมกับเฮียมาครับ แล้วก็ขอให้ Mariza Wellness Clinic อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยครับ แล้วก็กิจการเฮงๆรวยเลย
เออ
ครับ
ปีที่ แปด นะคะเดี๋ยวเราเตรียมพบกับความ Infinity ของ Marisa Clinic นะคะ
เออ
เห็นว่าจะมีแคมเปญดีๆสิทธิพิเศษมากมายให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ แคมเปญดีๆแบบ Infinity แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็จะคว้านะคะ สายวายสุดฮอตนะคะ มาเป็น brand ambassador ของเราค่ะ
เออ
เอ
เออ
อ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านี
เอออยู่ตรงนี้หรือเปล่า
แต่ยังไม่บอกว่าเป็น่ใครเออแต่ยืนประกบอยู่
แอบแอบแอบบอก
<laughs> แอบครับแอบ
ยืนประกบอยู่
แต่โดยปกติเรา
เออ
มามาแบบมามาไอ้นี่ไว้ก่อนค่ะ
เป็นคน อ่า
อ่า
คือให้น้องมาร่วมยินดีไว้ก่อน เราอาจจะ เดี๋ยวเรามีแคมเปญเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่แบบ Infinity ในปีที่ แปด ค่ะ ปีนี้ก็เราก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นปีที่กลับมาทำงานกันเต็มปีได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โควิดไปนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับกระแสการตอบรับที่แบบดีแล้วก็ปังมากมาตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึงตอนนี้นะคะ
ซีนุนิวเองก็เป็นแบบทำงานในวงการบันเทิงเนาะก็คือมีเทคนิคในในการดูแลตัวเองยังไงให้หน้าใสให้หล่อตลอดเวลาคะ
อุ้ยหนูหน้าใสกว่าเฮีย <laughs> ก็ดูแลขั้นพื้นฐานครับ
เฮียหลอกกว่าหนู
แล้วก็เวลาเราน้อยเราก็ต้องมีตัวช่วยเข้าคลินิกบ้างใช่ แล้วก็ อย่างที่แม่อ้อมบอก ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว spoil แล้ว
เออ
จะ <laughs> หลุดอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
เดี๋ยวหลุด
จะหลุดครับ
นะพี่ออมเดี๋ยวหลุดอ่ะอ่ะ
ครับ
ได้
ดูแลผิวหน้ายังไงบ้างคะ
นิวค่ะ
ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
โอเค
ก็ ปีนี้ก็ปีที่ เจ็ด แล้วค่ะ ยังไงฝากนะคะ
ค่ะ
ปีหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ แล้วก็ฝากมาทำข่าวให้กับ Marisa Clinic แล้วก็ Mariza Wellness Clinic ด้วยนะคะ ขอบคุณ